ฟอนเทนมาแล้ว พร้อมกับตัวละครอย่าง Lyney ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม Lyney ยัน C6 มาลุ้นกันว่าผมจะสุ่มได้หรือไม่ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลย สำหรับใครที่หา ID ดองโลเพื่อไปเปิดกาชาเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail เริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท แนะนำร้านนี้เลยตุ้มตามช็อป .com มีโอกาสได้ gem ตั้งแต่ 5,000 ไปจนถึง 50,000 gem ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะ หา ID ดองลงคุ้มต้องที่ตุ้มตามช็อป .com สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและวันนี้ครับเราจะมาสุ่มกาชาตู้ Lyney นะครับ หลังจากที่ 4.0 มาอย่างเป็นทางการ หรือว่าเมืองฟอนเทนมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราเอาน้องสาวเขามาต้อนรับพี่ชายของเขาเลยนะฮะนี่ก็คือทางด้านของตัวลีเน็ตนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราบอกก่อนเลยนะครับว่า ID ที่ผมสุ่มนี้ไม่ใช่ ID ของผมเองนะ ID ดองโลนะครับซึ่งผมไปซื้อจากร้านตูมตามช็อปก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ gem มีเท่าไหร่ โอ้โห 50,000 โอเคนะฮะวันนี้เราตั้งใจที่จะสุ่มทางด้านของ Lyney เพราะฉะนั้นเราจะเอา Lyney แบบจุกๆไปเลย มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ 50,000 gem เนี่ยจะได้ Lyney สีอะไร เรามาลุ้นกันดีกว่านะฮะ โอเค เริ่มกันที่สุ่มตู้เกลือก่อน เกลือล้างเกลือ ป่ะ พร้อมนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ทองเลยก็ได้นะ อุ้ยค้างแบบเนี้ย ทองแน่เลย เนี่ยม่วง skip โอเค นี่มันตู้เกลือนะครับ ไม่ได้คาดหวังเลยมาก ม่วง skip โอเคครับ จบไปเกลือผ่านไป คราวนี้ละฮะ Lyney แบบจุกๆ ทุกคนเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ซีอะไรนะครับ จากคลิปนี้เนาะเริ่มกันที่ 10 โลแรกนะครับ จัดไป ทอง ม่วง skip นะฮะโอ้ยเป็นเนตโอเค20 โลนะครับ อย่างม่วงอยู่จะมาเร็วไหมนะ เป็นเน็ตอีกแล้ว30 โล ม่วงอยู่ เบนเน็ตอีกแล้วเหรอ บ่อยเลย40 โล ม่วงไป อาวุธบ้าง50 โลแล้ว ก็ยังม่วงอยู่อ่ะ อะไรวันนี้ โอ้รอบนี้เป็นบาบาร่าบ้างแต่ตู้นี้ดีนะทุกคนคือฮิวแบบมีฮิวทั้ง2ตัวเลยอ่ะ อ่ะเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะ50 โลแล้วนะฮะต่อไป60 โล ซอพิตตี้แน่เลยมาแบบเนี้ย เบนเน็ตอีกแล้ว70 โลแล้ว นั่นไงซอพิตตี้จ้ะ ลึกไม่ว่าแต่อย่าหลุด rate นะอ่ะ80 โลนี้ต้องออกแล้วนะครับทุกคน มาแล้ว Lyney นะ71 72 73 74โอเบนเน็ตอีกแล้ว75 76อุ้ย77โอ้ย Lyney ว้าวดีเลยนะฮะ โอ้ยโอเคไม่หลุด rate นะครับก็ยังดีที่ไม่หลุดนะ มาต่อไปนะครับเป็น13 โลนะ13จัดไป มาเลย ม่วง โอเค23 โลนะครับ ม่วงอยู่33โอ้ยจะมาเร็วไม่ได้เลยเหรอโอ้โหแล้วเนี่ยหลอกหลอนกันเหลือเกินเนี่ยเบนเน็ตกับบาบาร่าเนี่ย43เฮ้ยมาแล้ว โอเค ลุ้นว่าจะหลุดหรือเปล่า34 35 36 37อุ้ยไม่หลุดด้วย
Wow.
41 1 2 3 4 5อุ้ย6อุ้ย โหหลอกหลอนเหลือเกิน2ตัวเนี้ย6เนาะอุ้ยต่อไปเป็น16อุ้ยดีอะไม่หลุดด้วยอะอุ้ยอันนี้ดีC1แล้วทุกคนต่อไปC2 16นะครับ ทองทองทองโอ้คาดหวังสูงนะเราเนี่ย โอ้ยทองจริงโอ้ยเร็วมาก เมื่อกี้เท่าไหร่16เนาะ17อันนี้หลุดแน่เลยว่ะ18 19อุ้ยตกใจ20 21โอ้ยโอ้ยไม่หลุดโอ้ ไม่หลุดอีกแล้วอุ้ยเร็วมาก1 2 3 4อุ้ยไม่หลุดอ่ะโอ้ย42อุ้ยเร็วมากเร็วมาก โอ้โหเร็วมาก C2 แล้ว วิ่งเลยตั้ง40,000เมื่อกี้4เนาะต่อไป14นะฮะ ทองทอง เวอร์มากแล้วมันจะทองอีกอ่ะ โอ้ยยังไม่หลุดเลย24ยังไม่มา34 44อันนี้น่าจะ soft แล้ว soft pity แน่ โอเคซอพิตตี้ เบิ้ลทองได้ไหม C3 เบิ้ลทองได้ไหม74โอเค84นะครับอันนี้มาละ จะเป็น Lyney หรือเปล่าจะเป็น Lyney หรือเปล่ารอบเนี้ย75 76 7นานไงหลุดจนได้โอเคหลุดเลทแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรเผื่อเบิ้ลทอง1 2เบิ้ล เบิ้ล5 6 7โอ้โหไม่เบิ้ลว่ะ โอเคไม่เป็นไรครับหลุดเลทละ ตอนนี้ C2 อยู่นะโอเคเมื่อกี้เท่าไหร่ละ7ต่อไปเป็น17นะฮะ17 17เอาแล้วนะเอาแล้วนะทุกคน3 4ไปทอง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  ไม่ทองอุ้ยแคนเดสมาจากไหน27โอ้โห37โอ้แต่แล้ว47โอ้โห57 67สองพิตตี้อีกแล้วว่า 77อ่ะทองแล้วแหละอันเนี้ย มา68 69 70 71 72 73 74 75 76โอ้โห C3 แล้ว C3 แล้วอุ้ยอีก 20,000 จะได้ C6 ไหมยากอ่ะ ไม่คาดหวังแล้วกัน นี่ C3 แล้วต่อไป C4 11 โลนะ มาเลยได้ไหมมาเลยได้ไหมโอ้ยจะมาเร็วไม่ได้เลย21 โล31 โล เนี่ยมันไม่มาเร็วอะทุกคน41 โลแล้ว51 โลแล้ว ไม่มาเร็วเลยโอ้โห61ลึกอะลึกอีกแล้วอะ71 อีกแล้ว แล้วก็ 81 นะครับ จะใช่ Lyney C4 หรือเปล่า จะเป็น Lyney C4 ไหม 81 เนี่ย อ่ะ 72 73 74 75 อุ๊ย C4 76 เอ้ย 1 2 3 4 เบิ้ลได้ไหม 5 โอ้โห 6 โอเค C4 แล้วทุกคน C4 แล้ว กับเจมอยู่เท่านี้จะพอไหมนะ C4 แล้ว ตอนนี้มีโอกาสที่จะได้ถึง C5 หรือไม่ก็จะหลุดเลทโอเค เราแลกก่อนเลย แลกก่อน แลกให้หมดครับ ไป เท่าไหร่ไม่รู้นะ10 โลแรกทองไม่ทองอีกแล้ว โอเค มาเร็วได้ไหมมาเร็วหน่อยเถอะมาเร็วมาเร็วได้ไหมขอมาเร็วหน่อยได้ไหม นะมาเร็วหน่อย30 โล เนี่ยมันไม่มาเร็วเลยอ่ะ40 โล โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย50 โล 60 โล ซอฟิตี้อีกแล้วว่า70 โล โอเคซอฟิตี้นะครับ แล้วก็80 โลลุ้นกันว่าจะหลุดหรือเปล่า อ่ะ Lyney หรือหลุดเลท ไป นั่นไง ไม่ต้องลุ้นเลย ไม่ต้องลุ้นเลยอันนี้ โอ้ยหนอ หลุดเลทแล้วทุกคน โอ้ยผมได้แค่ Lyney C4 ว่ะทุกคน ไม่มีปาฏิหาริย์แล้วล่ะ เรียบร้อยจ้าหลุดเลทจ้า อ่ะอีกสักหน่อยละกัน แลกไว้ก่อน ฟับ อ่ะ10 โลสุดท้ายนะฮะ ไป โอ้อะไรวะ อะไรวะ โอเคทุกคนได้ C4 นะ C4 นะครับตบรุนเลทอีก2 ครั้ง คุ้นไหมคุ้นมากเลยเนี่ยเหตุการณ์อย่างเงี้ย โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้ถาวรด้วยแล้วกันเนาะก็ตู้ถาวรก็ใกล้ทองแล้วเหมือนกันนี่เห็นไหม72ไป10 โลแรก เกลือ โอ้คาเว20 โล30 โล มาเร็วได้ไหม40 โล อุ้ยเคยะอันนี้ยากมากโอ้แรงมาก50 โล60 โล 70 โล โอ้ยใกล้ทองแล้วอะ มันอยากรู้แล้วว่ามันจะได้อะไรอะขอเลยแล้วกันเนาะอันนี้ ขออนุญาตนะฮะแลกไปเลยอยากรู้ว่ามันจะได้อะไร70 โล71ข้าม72ข้าม73ข้าม74ข้าม75โอ้ยมาแล้ว อะไรเอ่ย โอ้โหจีน อีกแล้ว C1 เลย ไปจีนทำไมก่อนอุ้ยตกใจ ไปโต โอ้ C1 เลยจ้าจีน C1 เลย เฮ้ย สุ่มอีกสัก2 เม็ดแล้วกัน โอเคหมดโอเคครับนี่เราได้มาแล้วนะฮะซึ่งผลสรุปก็คือได้ C4 นะครับ C4 นะ แล้วก็น้องสาวของเขานะครับลีเน็ตเนาะ C6 ไปเลยโหน้องสาว C6 เลย แล้วก็ G นะ C1 ดีลุกอีก เคยะ C1 โนเอล C เท่าไหร่ C1 โคเล่ C1 บาบาร่า C6 เลย ยันเฟยอ่ะเบนเน็ตผมจะปลดแค่ C5 นะครับเพราะว่าเผื่อเจ้าของ ID เขาไม่อยากปลดเป็น C6 เนาะ ใครที่ได้ไปนะครับผมเพราะว่า ID นี้เราก็จะมีแจกด้วยเหมือนกันเราติดตามกิจกรรมได้นะฮะ โอเคนี้ปลดแค่ให้ C5 นะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคได้อยู่นะ ก็คล้ายๆเหมือนเหตุการณ์ครั้งที่แล้วที่ผมเคยสุ่มวันเดอร์เลอร์หรือว่าลาวุธไปเลย C4 เหมือนกัน นะครับแล้วก็หลุด rate แบบนี้เหมือนกัน ถ้า <laughs> ไม่หลุด rate ก็คือ C6 ไปแล้วนะเสียดายจังเลยนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับครั้งหน้าเราจะสุ่มกาชากันอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับไปแล้วนะบ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้